สวัสดีค่ะชื่อชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อชื่อยมลพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณฝนตอนนี้ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
อ่าทำงานอยู่ค่ะ
ค่ะคุณฝนทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าเป็นวิศวะค่ะทำงานอยู่ในโรงงาน
ค่ะคุณฝนตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
อยู่คอร์ส เอ็น สี่ ค่ะ
ค่ะ คุณฝนมีความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์คะ
ก็อาจารย์แบงก์ก็ ให้คำปรึกษาดีค่ะ แล้วก็สอน อ่าเนื้อหาเพิ่มเติมเยอะ แล้วก็ มีการสอนเป็นลำดับขั้นนะคะ ก็มีอะไรที่สงสัยก็สามารถถามอาจารย์เพิ่มเติมได้ค่ะ
แล้วตลอดเวลาสี่ชั่วโมงกว่าที่เรียนนี่รู้สึกเครียดอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ได้เครียดค่ะก็มีเนื้อหามีที่เนื้อหามันเยอะแล้วคืออาจารย์ก็ทยอยทยอยที่จะให้ เรียนรู้เพิ่มไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ค่ะคุณฝนมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ช่วยสอน แล้วให้คำแนะนำแปลกๆใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ไม่ได้มีเฉพาะในห้องเรียนค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณฝนคะ